กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่ง มันชื่อว่ามาโนช ซึ่งมันเพิ่งจะสอบติดเข้ามา
สวัสดีครับ ผมชื่อนายมาโนช เรื่องของผมมีอยู่ว่า เพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหม ตั้งแต่วันแรกพบมาเนี่ย ชีวิตผมก็ไม่เป็นอิสระเลย ต้องมายืนร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ น่าเบื่อน่าเบื่อ อยากทำอะไรก็ไม่ได้ทำ แต่พอจบร้องเพลง ชีวิตผมก็กลับมาเป็นอิสระอีกครั้ง ผมตั้งใจว่าจะคว้าเกียรตินิยมให้คุณพ่อคุณแม่ให้ได้ ทำเกรดไม่เห็นยากเลย แต่ว่านะ ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย ฮ่า กิจกรรมก็ไม่เอา เรียนก็ไม่รอด เพื่อนก็ยังไม่มี ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำไมซวยอย่างนี้เรา วันต่อมา ขณะที่ผมยืนรอรถ เอ็น จี วี เหมือนทุกๆวัน
เฮ้มาโนช
นี่เอบอล เพื่อนโตของผมเองแหละ ชีวิตมันก็ไม่ค่อยต่างจากผมเท่าไหร่หรอก แต่มันก็มีความสุขได้กับทุกเรื่องนะ ไอ้บอลชวนผมไปงานเปิดคลับ ผมก็คิดอยู่นานนะว่าจะไปดีไหม ตอนแรกกะว่าจะไม่ไปแล้วแหละ แต่มันบอกว่าสนุกเพื่อนเยอะ เอาวะ ยอมเชื่อมสักครั้งก็ได้ ผมก็เลยตัดสินใจลองไปดู ที่งานเปิดคลับคนเยอะมาก แต่ทุกคนดูสนิทกันหมดเลยอ่ะ ผมไปกับไอ้บอลแค่สองคน ผมอยากมีเพื่อนมากกว่านี้ ผมก็เลยลองเข้าไปดูในงานว่ามีอะไรบ้าง ในงานมีคลับเยอะมาก ตอนแรกผมก็งงไปหมด แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คลับแรก แอค คลับ คลับบัญชีที่เด็กบัญชีห้ามพลาด ไฟบ้า สำหรับเด็กเอกการเงิน ใครอยากรวยพันล้านคลับนี้เลย เอ็ม เค Club คลับสำหรับเด็กการตลาดที่มีความคิดสร้างสรรค์ ไอ บี แอล ที คลับนี้เกี่ยวกับธุรกิจระหว่างประเทศ การขนส่งและโลจิสติกส์ โอ เอ็ม ใครอยากรู้เกี่ยวกับกระบวนการการผลิตสินค้า เชิญคลับนี้ ไอ เอส คลับที่เกี่ยวกับระบบสารสนเทศที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานขององค์กร เอช โอ คลับที่เกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ อาร์ บี สำหรับคนที่สนใจในอสังหาริมทรัพย์ ไอ บี เอ็ม พี ห้า ปีจบตรีโท คนพบ คณะกรรมการคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ที ดี ซี เป็นคลับที่จำลองการทำธุรกิจ ACCY Today คลับสำหรับคนรักสื่อสิ่งพิมพ์ แอสซ่า คลับบันเทิงของคนบัญชี ซาร์ ชุมนุมสำหรับคนชอบช่วยเหลือสังคม ค่ายสร้าง ค่ายอาสาพัฒนาชนบท และจากวันนั้น ชีวิตผมก็เปลี่ยนไป ได้มีพี่ๆเพื่อนๆที่ผมรัก ได้ทำในสิ่งที่ผมชอบ ต้องขอบคุณไอ้บอลมันนะ ที่มันชวนผมไปงานเปิดคลับในวันนั้น และทำให้ผม ได้มีวันนี้
เปิดคลับ วันที่ สี่ กันยายน ที่โถงอนามัย ตึก เอส ซี เวลา สี่โมงครึ่งเป็นต้นไป แล้วเจอกันนะครับ